พิธีมอบโคกระบือให้เกษตรกรยืมเลี้ยงเพื่อการผลิต โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านประภัตร โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายสมหวัง บุญระยอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวต้อนรับ และนายพืชผล น้อยนาฝาย ปศุสัตว์จังหวัดเชียงรายกล่าวรายงาน มีการตรวจสุขภาพก่อนส่งมอบโคให้กับเกษตรกร โดยการเจาะเลือดตรวจหาพยาธิในเม็ดเลือดและโรคแท้งติดต่อในโค มีการฉีดยาถ่ายพยาธิและวิตามินบำรุงให้กับโคทุกตัว อีกทั้งยังมีการสุ่มตรวจระบบสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับเกษตรกรที่ได้รับ
ดินมาด้วยดิ
ประสบแต่ความสุข ข้าพเจ้าได้ดำรงอยู่ ในคำสัตย์ปฏิญาณนี้ ขอให้
ทั้งนี้มีการจับฉลากเพื่อไม่ให้มีความเหลื่อมล้ำในการเลือกตัวโค
ครับ ขอบคุณครับ สำหรับโครงการธนาคารโคกระบือนะครับเนาะ ตี้ได้เอางัวมามอบหื้อนะครับเนาะ ตี้จะหื้อผมได้ไปต่อยอด ควบคุมกรมปศุสัตว์ครับผม ครับ
ดีใจ๋ครับผม ได้งัวหนึ่งตั๋วครับผม
ขอบคุณเจ้า
ไม่ดัง หนึ่ง สอง สาม ค้างไว้ ค้างไว้